ฝนเหนือชายแดนสองแผ่นดินนะคะ เกี๊ยวซ่าสยามนะคะ เขาก็มีอันนี้นะคะซาลาเปาทอดข้าวฟืนนะคะ เกี๊ยวซ่าขายนะคะ ข้าวฟืนเป็นยังไงอะคะเป็นอาหารของชาวเมียนมาเหรอคะ
อาหารจีนค่ะ
อาหารจีนเป็น
เป็นเนี่ยค่ะถั่วเหลืองค่ะ
เป็นกรอบๆถั่วเหลืองทอด
ถั่วเหลืองค่ะ ค่ะถั่วเหลืองทอด
แล้วก็ใส่น้ำจิ้มยังไงคะ
น้ำจิ้มเกี๊ยวซ่าค่ะ
อ๋อ น้ำจิ้มเป็นแบบของเกี๊ยวซ่านะคะ เกี๊ยวซ่าก็มีนะคะ แต่นี้ข้าวฟืนนะคะ เป็นของชาวจีนนะคะ เราก็ไม่เคยเห็นนะคะ ก็คืออันนี้ก็มีเป็นซาลาเปา
ซาลาเปาทอดค่ะ
ซาลาเปาทอด อ๋อ ขายยังไงอะคะ กล่องละ
หนึ่งลูก18 บาท
อ๋อ ถ้าข้าวฟืนนี่นะคะ
ชุดละ50ค่ะ
ชุดละ50นะคะ ได้กล่องเบอเริ่มเลยนะคะ นี่นะคะ เกี๊ยวซ่าก็มีเขาก็มีเป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะคะ ร้านนี้นะคะน้องชื่อร้านฝนเหนือชายแดนสองแผ่นดินนะคะ เกี๊ยวซ่าสยามค่ะซาลาเปาทอดนะคะ นี่น่ากินมากเลยค่ะ น้ำจิ้มเป็นแบบไหนคะ
น้ำจิ้มจะมีขิงแล้วก็เปรี้ยวหวาน
อ๋อเปรี้ยวหวาน แล้วก็พริกป่นถั่วป่นแล้วใส่ด้วยกันนะคะ เป็นสูตรเด็ดนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ มาอุดหนุนกันนะคะ อยู่ตรงแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ ตรงด้านตรงนี้ก็ข้ามไปอีกนิดนึงก็จะเป็นด่านเมียนมานะคะ ขายทุกวันหรือเปล่าคะ
ค่ะขายทุกวันค่ะ
อ๋อค่ะ เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
5 โมงเย็นถึง3 ทุ่มค่ะ
5 โมงเย็นถึง3 ทุ่มนะคะ ใครหิวยามดึกนะคะ มาอุดหนุนกันนะคะ ร้านนี้ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ